หลักไวยากรณ์ที่ควรรู้ข้อที่ สิบเอ็ด นะครับ การใช้ verb to do นั้นนะครับ มักจะนำมาใช้ในประโยคปฏิเสธและประโยคคำถามนะครับนะ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าแล้ว verb to do ก็จะทำหน้าที่เป็นกริยาแท้นะครับ เช่นประโยคว่า I do my homework ฉันทำการบ้านของฉัน do ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นกริยาแท้ในประโยคบอกเล่านะครับผม
ที่สิบเอ็ดนะครับนะหนังสือ Fly with English นะครับป สอง ขอบคุณท่านผู้ชมแปดท่านนะครับนะที่ชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ เขียนคอมเมนต์เข้ามาทักทายได้นะครับนะว่าท่านอยู่จังหวัดอะไรกันบ้าง ช่อง Krunan Channel นะครับนะเป็นช่องที่นำหนังสือเรียนวิชาภาษาอังกฤษวิชาเดียวนะครับนะมาสอนให้ในช่องนี้เลย คุณครูเปิดช่องมาห้าปีแล้วนะครับนะสอนมาตั้งแต่ยุคโควิด แล้วก็มีหนังสือนำมาสอนให้ในประมาณหนึ่งร้อยเล่มได้แล้วนะครับนะสอนตั้งแต่หน้าแรกจนจบหน้าสุดท้ายเลยนะครับ สามารถที่จะดูชื่อหนังสือใน playlist หรือว่าลิงก์นะครับที่อยู่ใต้คลิปนะครับนะคุณครูแนบลิงก์ไว้เกือบหมดทุกเล่มนะครับนะแต่ยังไม่หมดนะครับนะ Fly with English ของป หนึ่ง นี่รู้สึกว่ายังไม่ได้ลิงก์ใส่ลิงก์เอาไว้นะครับ มาเรียนกันต่อหน้า สิบเอ็ด ต่อเลยครับผม นั่นก็คือนะครับขอบอกให้นำภาพในหน้าที่สิบนะครับมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็มาตอบคำถามกันนี่คือภาพในหน้าที่สิบนะครับคำสั่งก็เลยว่า read ให้อ่านนะครับ and และ tick ให้ทำเครื่องหมายถูกลงไปนะครับ or หรือทำเครื่องหมาย cross ก็คือเครื่องหมายกากบาทนะครับ ถ้าเกิดว่าข้อความนั้นเป็นเท็จ แต่ถ้าข้อความนั้นถูกต้องให้ใส่เครื่องหมายถูกครับ ถ้าไม่ถูกต้องให้ใส่เครื่องหมายกากบาท หรือเครื่องหมายผิดนะครับนะคุณครูก็แปลให้เช่นเดิมนะครับนะแล้วนักเรียนก็ดูภาพนะครับ ข้อที่หนึ่ง there are นะครับ there are แปลว่ามีนะครับนะแปลด้วยกันเลย อย่าแปลแยก ถ้าแปลแยก there แปลว่าที่นั่น Two girls นะครับ เด็กผู้หญิงสองคน in picture one ในภาพที่หนึ่งดังเขาทำให้แล้วนะครับนะข้อแรกไม่ถูกต้อง มีเด็กผู้หญิงสองคนในภาพที่หนึ่งนี่นะครับ หมายเลขหนึ่งคือภาพที่หนึ่งมีเด็กผู้หญิงสองคนไม่ใช่นะครับนะมีเด็กผู้ชายหนึ่งคนชื่อว่าแซม เด็กผู้หญิงอีกหนึ่งคนนะครับนะดังนั้นข้อแรกเขาเลยกาเครื่องหมายผิดไว้ให้เลย เราลองมาทำข้อที่สองกันนะครับ ข้อที่สองเขาบอกว่า there is นะครับใช้กับนามเอกพจน์ some milk milk แปลว่านม เป็นนามนับไม่ได้นะครับนะใช้คู่กับ some ได้ แล้ว some นี่ใช้ในประโยคบอกเล่านะครับ ถ้าเป็นประโยคคำถามและประโยคปฏิเสธให้ใช้ any นะครับ นี่คือกฎไวยากรณ์นะครับนะสไตล์การสอนของครูนันจะ แปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคนะครับนะที่แปลแล้วแล้วก็โขกด้วยหลักไวยากรณ์ให้ด้วยนะครับ ดังนั้นก็แปลว่ามีนมนะครับอยู่บ้างหรือมีนมเฉยๆตามที่คุณครูแปลไว้นะครับ อยู่ในภาพที่สอง นะครับมีนมในภาพที่สอง เราก็มาดูภาพที่สองนี่นะครับหมายเลขสองเขียนไว้ตรงนี้ ภาพที่สองมีนมนะครับถูกต้องนะครับนมอยู่ในแก้ว ตามที่เราได้แปล ไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับหน้าที่สิบ ดังนั้นก็ขีดเครื่องหมายถูกต้องลงไปในสี่เหลี่ยมนี้เลยครับ มาข้อที่สามครับ there is แปลว่ามีเหมือนกันนะครับนะตามด้วยนามเอกพจน์เช่นเดิมหรือนามนับไม่ได้ some water นะครับเหมือนกับข้อเมื่อกี้ครับ some แปลว่าบ้างใช้ได้ทั้งนามนับได้นามนับไม่ได้นามเอกพจน์ผูกพจน์แต่ใช้ในประโยคบอกเล่านะครับ In picture three นะครับในภาพที่สามมีน้ำเปล่า ภาพที่สามนะครับภาพนี้เลขสามมีน้ำเปล่าไม่มีนะครับนะเพราะนี่คือน้ำมะนาวครับไม่ใช่น้ำเปล่า ดังนั้นข้อที่สามนี้ผิดนะครับนะใส่เครื่องหมายผิดเลย ไปข้อที่สี่ครับ The robot has got some lemonade in picture four. The robot นะครับแปลว่าหุ่นยนต์ has got แปลว่ามี some เมื่อกี้คุณครูแปลไปให้แล้วสองข้อนะครับแปลว่าบ้าง lemonade นะครับแปลว่าน้ำมะนาว in pictureสี่อ่า in picture four ในภาพที่สี่เราก็มาดูภาพที่สี่นี่นะครับภาพที่สี่ มีน้ำมะนาวนี่นะครับที่หุ่นยนต์ถืออยู่คือน้ำมะนาวนะครับ lemonade ก็ถูกต้องนะครับข้อที่สี่ ข้อที่ห้าครับ The lemonade is good for the robot. The lemonade นะครับน้ำมะนาว is good for the robot ดีสำหรับโรบอท น้ำมะนาวดีสำหรับโรบอทนะครับหรือว่าน้ำมะนาวอร่อยมากสำหรับหุ่นยนต์ หุ่นยนต์เองนะครับนะ ชอบน้ำมะนาวนะครับแต่ข้อนี้นะครับนะเป็นคำพูดของมิสเตอร์ลีนะครับนะมิสเตอร์ลีพูดว่า Is lemonade good for the robot? ซูเป็นคนถามนะครับว่าน้ำมะนาวนั้นดีสำหรับหุ่นยนต์หรือเปล่า แล้วคุณครูลีตอบตรงนี้นะครับว่า no นะครับไม่นะน้ำมะนาวไม่ได้ดีสำหรับหุ่นยนต์นะครับ Lemonade isn't good for you ดังนั้นข้อนี้ ผิดนะครับนะน้ำมะนาวไม่ได้ดีสำหรับหุ่นยนต์นะครับถึงแม้หุ่นยนต์จะชอบก็ตาม เราเอาคำพูดของมิสลีนะครับเจ้าของหุ่นยนต์ ไปข้อที่หกข้อสุดท้ายครับ Miss Lee is happy in picture six Miss Lee นะครับ ดูจากท่าทางหน้าตาแล้วมีความสุขเหลือเกินในภาพที่หก นี่นะครับนะภาพที่หกเลขหก ดูภาพนักเรียนป สอง ก็ดูออกแล้วนะครับนะว่าภาพนี้มีความสุขหรือมีความทุกข์หรือมีความกังวล ดังนั้นตอบถูกหรือผิดครับข้อนี้ ผิดนะครับนะ ไม่ได้มีความสุขนะครับ มีความกังวลนะครับ เพราะว่าหุ่นยนต์นั้นดื้อเหลือเกิน บอกว่าอย่ากินน้ำมะนาวเข้าไปนะครับ เดี๋ยวช็อต หุ่นยนต์ก็ยังอยากจะกิน คุณครูพูดเองนะครับนะว่าเดี๋ยวช็อตในหนังสือไม่มีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับมาเรียนกับคุณครูอภินันท์ได้ความรู้เสริมเพิ่มเติมขึ้นมากน้อยแค่ไหนเขียนคอมเมนต์เข้ามา พูดคุยกันได้นะครับ วันนี้คุณครูเตรียมเอกสารไว้แค่หน้านี้เองนะครับนะ ถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีประโยชน์นะครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เข้าไปในกลุ่มของโรงเรียนด้วยนะครับนะ ของชั้นป สอง เพื่อนๆจะได้รู้ด้วย ว่ามีคุณครูอภินันท์นะครับนะนำหนังสือ เล่มนี้นะครับมาสอนให้ แล้วก็ค่อยติดตามกันต่อไปจนจบเล่มนะครับ ของป หนึ่ง ป สี่ ป ห้า ป หก คุณครูทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถเข้าไปค้นดูหาดูใน playlist ได้นะครับนะ กำลังทำป สอง ป สาม ต่อไปนะครับ โอเคครับวันนี้เตรียมเนื้อหาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ค่อยเจอกันใหม่นะครับในหน้าที่สิบสอง สวัสดีครับผม
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ